สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วเด้อครับออกบ้านย้ำบ่ายย้ำเงินแรงพี่น้องเลย มาหากินทั้งพี่ละครับเดินควายงามบ้านโอโลนนดินจีพี่น้องเลยเบิ่งแต่ละโตรถครับพุ่นน่ะ มีแต่โตงามๆครับพี่แม่พ่อแม่พี่น้องมื้อไหน เพิ่นว่าเพิ่นให้เปิดราคาควายงามพนาพี่น้องมีแต่ระดับเกรดพรีเมียมเลยครับพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นกับไปไปย่างหาเจ้าของแล้วก่อนพี่น้องเอาตัวพุ่นแล้วจับอยู่หัวครับพุ่นน่ะ แต่ว่าอยู่เดินนี่เราเปิดเบิดละพี่น้องผู้ใดพลาดคลิปแรกก็ค่อยรอชมคลิปสองนะครับ ไปหาเจ้าของแล้วก่อนพี่น้องครับที่แรก นี่ครับเจ้าของเรายืนจับควายอยู่นี่พี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าของควายฟาร์มเอียงก็ครับเนี่ย
ออโต้ฟาร์มจ้า
ออโต้ฟาร์มบ้านเอียงครับ
บ้านโอโล
บ้านโอโลนนดินจีเนาะ
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ครับเบิ่งเจ้าของควายพวกคือคนเลี้ยงควายดอกเด็กพี่น้องครับเอาเป็นว่าเปิดราคาเป็นว่าหน้ามือเนี่ย
<laughs> คนเลี้ยงควาย จ้ามาเปิดราคาจ้าเปิดเบอร์สุดโต
เออแม่แรกแห้งมันนี่เด้ครับเพิ่นมีซื้อมีหยันบ่
แม่แม่นี่ซื้อซื้อแม่หงท้องจ้า
แม่หงทองเพิ่นสูงหลายปันใดครับตัวนี้
ค่ะ สูงร้อยห้าสิบเอ็ด
ป๋าสูงร้อยห้าสิบเอ็ด
สูงร้อยห้าสิบเอ็ดมีลูก ลูกกัน
มื้อนี้เปิดแม่เดียวคือเปิดเป็นลูกพร้อม
แม่ลูกจ้าลูกสร้างอุดรสามเดือนอยู่ใส่ละลูกอะ
แม่ลูกเนาะ แต่ละลูกเพิ่นเสียไปเสียละลูกเพิ่นน่ะ
เมื่อนะค่ะ
โอ้ลูกอยู่
เอิ้นเอาเนี่ย
ลูกอยู่น้ำพระเอกพุ่น
<laughs> ลงแม่
เพิ่นเป็นอายุหลายปานใดแล้วครับควายตัวนี้
อันนี้ควายลูกแรกจ้ะ
ลูกแรกนั่นตีลูกลูกลูกแรก
ลูกแรกแม่นจ้ะลูกสร้างอุดรเนี่ยค่ะ
แสดงว่าในท้องว่างอยู่แม่นบ่
ท้องผสมเหินฟ้าเนาะค่ะแต่ว่าบ่ทันได้ตรวจจ้ะเหินฟ้าภูเขียวเขานี่แหละ
ผสมเหินฟ้าอีกแล้ว บ่ทันตรวจตี ลูกผู้คือลูกแม่ครับลูก
ผสมเทียม ลูกผู้จ้ะสามเดือน
ลูกผู้
ลูกสร้างอุดร
ลูกผู้ได้สามเดือนแล้วลูกสร้างอุดร
จ้า
นี่พี่น้องลูกเพิ่นนะครับสร้างอุดรเด้อพี่น้อง คันพ่อเงาจังใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องแดดล่มล้มตก เดี๋ยวผมจะหมุนให้เบิ้งตัวแม่งามๆก่อนครับนี่
ค่ะ
เจ้าของความสูงร้อยห้าสิบเอ็ดว่าดิ
ร้อยห้าสิบเอ็ดจ้ะ
บ่มีตำหนิอหย่างดอกดัวหน้าแม่นบ่
บ่มีจ้าบ่มีตำหนิ
มันนี่เหลี่ยมดีดีเลยครับคุณนาย เอาครับเบิ้งครับเบิ้งทั้งนี้ก็มืดก็ขออภัยเด้อพี่น้องครับนี่ แต่ว่ามือนี้ควายเราเหลี่ยมดีดีครับดำขึ้นลื่นเลยเราล่างเรียบร้อยเลยพี่น้องมือนี้ได้เบิ้งงามๆเลยครับนี่ หัวครับปาดควายร้อยห้าสิบเอ็ดก็สูงสูงก็ค้นหมดละพี่น้องครับเบิ้งเอา
สูงก็คนจ้า
นี่เป็นแม่เลยครับแม่ลูกลูกแรก
แม่ลูกแรกจ้ะ
เพิ่นมีเรามีตระกูลบ่ครับแม่เพิ่นเนี่ย
แม่เป็นลูกแบ่งจ้ะ
ลูกแบงค์ลูกเจ้าแบงค์เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นก็ได้ความสูงเนี่ยพี่น้องร้อย
ร้อยห้าสิบเอ็ด
ร้อยห้าสิบเอ็ดเบิ่งดูพี่น้อง
บ่มีตำหนิดอกจ้ะมาชมมาเยี่ยมมายามให้แน่ <laughs> มาตีให้แน่
ตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องดีเทิงพี่น้องครับว่าเบิ่งเอิกหมักข้าวเบิ่งเล็บโอ้เล็บคืองามแท้พี่น้องตัวนี้แหม ลูกเพิ่นก็บ่ธรรมดาเด้ครับคุณนาย
ค่ะ
โอ้ลูกกับเขาท่าจะเป็นลูกผู้ครับเบิ่งเอาพี่น้อง คุณนายหยุดหยุดพอ
ดื้อๆตัวเนี่ย
<laughs> อยากออกกล้องตัวนี้สีห้องเท่าใดครับหน้าเนี่ยตัวนี้
แม่ลูกห้องไว้กิโลหนึ่งจ้ะ
ห้องไว้กิโลหนึ่งเนาะ
จ้ามาต่อเอา
ต่อรองกันได้เด้อพี่น้องครับ
<laughs> มาเบิ่งอยู่หน้าคอกเอาจ้า
ถือใจน้ำทรงฮอนบ้านคือเก่าละพี่น้องครับนี่เอากิโลหนึ่งเอามีตัวเดียวอีกบ่หน้ามีอีกบ่มื้อแน่
จ้า ค่ะ นี่อีกเอาเอาตัวนี้ก่อนก็ได้จ้ะ
ตัวใดอีก แม่ลูกนี่กิโลเด้อพี่น้องเด้อ ท้องทับบักเหินฟ้าไว้แต่ว่า บ่ทันได้ตรวจบ่ทันได้ผ่านรอบพี่น้อง เอาแม่ที่สองครับ
อันนี้
โอ้แม่ที่สองนี่เขาคาราบาวที่หน้าเนี่ย เพิ่นมีซื้อว่าหน้าตัวนี้
แม่นจ้ะ ป่านเงินจ้ะ
แม่ปานเงิน
แม่ปานเงินท้องช้างอุดรได้หกเดือนแล้วค่ะตัวเนี้ย
ท้องสร้างอุดรได้หกเดือนแล้ว
ค่ะ
เพิ่นสูงเท่าใดครับตัวนี้
ตัวนี้สูงสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบจ้ะ
ร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะอายุนี้ครับหลายปันใดแล้ว
ค่ะมันเป็นควายอ่าง อายุลูกซี่จ้ะลูกซี่ในท้องนี่แหละค่ะ
ลูกซีในท้อง ลูกซีในท้องเนาะตัวมื้อนี้เปิดแม่เดียวแมันบ่ครับตัวเนี้ย
จ้ะ เปิดแม่เดียวจ้ะ
ให้พี่น้องให้เบิ่ง ควายเกรดพรีเมียมนี่บ่ต้องถามหาตำหนิดอกพี่น้องครับ
บ่มีตำหนิดอกจ้ะ
โดยเฉพาะเดินควายงามหมองนี่เพิ่นคัดสรรมาเป็นพิเศษแล้วครับ ผู้ใดหาควายงามหม่องอื่นบ่ได้มาเดินนี่รถพี่น้องสิมักสเปกใดเรามีหลายหลาย ทั้งตัวได้ถ่ายคลิปทั้งบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องครับนี่เบิ่งเอา
จ้ะ
เดี๋ยวครับเบิ่งความใหญ่ความนี่ดูพี่น้อง แต่ว่าเขาเพิ่นกับเพิ่นเอิ้นเขาทรงหยังก็คือหน้านี่แหม
เขาคาราบาว
เขาคาราบาวตี
<laughs> จ้ะ
ลูกซีเด้อพี่น้องควายควายลูกซีขาท้องครับนี่เบิ่งเอา
มาเบิ่งใกล้ๆจ้ะ
ตัวนี้ก็สิออกดำๆแน่จากหน่อย
จ้ะ
เพิ่นเป็นเราทั้งใดครับมันคือขนทั้งหน้ายาวแท้นี่
อันแม่ป่านสายป่านแม่เป็น เป็นลูกป่านสุรินทร์จ้ะ
บ่แม่นลูกครึ่งแม่นบ่ ที่เบิ่งเขาเบิ่งเบิ่งขนเพิ่นทั้งหน้าเด้อพี่น้อง บ่ครับ ดำตุ้ยตุ้ยเลยพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งคักๆ นี่แต่ตัวงามๆล่ะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราล่างอย่างดีเลยพ่อ โอ้เนี่ยนางแม่พี่น้องเบิ่งอ่างเบิ่งความใหญ่ความยาวด้วยครับเนี่ย
ควายอ่างจ้ะ
กล้องผมนี่ ฮอดสิบ่เต็มจอเลยพี่น้องถอยจนว่าแล้วครับนี่ กล้องโทรศัพท์เนาะพี่น้อง งามๆครับควายเราไม่ได้ตัวบักเอกเลยพี่น้องตัวนี้เราสีห้องในราคาแม่เดียวเด้อครับห้องเท่าไรครับหน้าตัวไหน
ห้องไว้สี่สิบสามจ้ะสี่แสนสามมาต่อเอา
สี่สิบสามนี่คือสี่สี่แสนสามเนาะ
จ้ะ
ท้องได้หกเดือนเนาะ
ท้องหกเดือนแล้วค่ะ
ซื้อหนึ่งได้สองพี่น้องใกล้สิได้กินน่องกันละครับอีกห้าหกเดือนโออีกสี่ห้าเดือน
<laughs> จ้ะ
เอาครับตัวที่สองกับพันไปมีอีกบ่หน้าวันนี้
ค่ะ มีจ้ะมี
ไปครับไปน้ำเบิ้งอีกเอาตัวใดครับพวกพี่น้องมึงดูพุ่นหน่อย พี่ครับไปไปเรื่อยๆไปแล้วหลายอีหลีเด้อพี่น้องผู้ใดมักตัวใดก็ค่อยนำมาเบิ้งเอาด้วยครับนี่อยู่เดินควายงามนี่แหละครับ เดินควายงามบ้านโอโลโนนดินจีนี่ครับผมก็ไทยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งแบบผิวเผินนะครับ พี่น้องสนใจตัวใดก็ค่อยโทรสอบถามเอาแล้วก็มีให้เรียก
ตัวนี้แม่ดอกคูณจ้ะ
อันนี้แม่ดอกคูณ
แม่ดอกคูณสูงร้อยสี่สิบหก
สูงร้อยสี่สิบหก
จ้ะบวกลบ มาวัดเอา
อายุเด้ครับหลายปันใดแล้ว
อายุ อายุลูก ลูกซี่คือกันล่ะจ้า
ลูกสี่
จ้า
มื้อนี้สิแม่เดียวบ่หรือแม่ลูก
แม่เดียวจ้า
ในในในท้องเด้ครับท่านทับบ่
ในในท้องผสมแล้ว
ผสมพ่อใดไว้ครับ
หกเดือนผสมสร้างสร้างอุดรจ้า
ผสมสร้างอุดรคือกันครับ
สร้างอุดร ได้หกเดือนจ้า
เพิ่นเอาสายสูงมาใส่พี่น้องเลยหัวเบิ้งเอา เป็นควายลูกสี่ขาทองครับเบิ้งเพิ่นมีเรามีก่อบ่หน้าตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบหก หวยอ่างจ้า จ้า
เพิ่นมีเราบ่ เนี่ยตัวเนี้ยมีเราบ่ ไว้เพื่อนบ้านตี
แม่นจ้า
ไว้เพื่อนบ้านยังมาสูงแท้
ซื้อมาน้ำ <laughs> ซื้อมาน้ำไทยบ้าน
พี่น้องก็ออกแดงๆจากหน่อยได้พี่น้อง
จ้า
ทั้งนี้มันมืดพี่น้องเดี๋ยวผมต้องย่างทั้งพี่
ถ้าเบิ่งหน้าเบิ่งเขา หูหูตัว
นี่พี่น้องเบิ้งเอา กว่าครับเบิ้งความใหญ่ เบิ้งเบิ้งทั้งหน้าเพิ่นดูครับหัวโอ้ยขออ่องงามเทิงครับพุ่นน่ะ
จ้า อ่างามงามรถสูงร้อยสี่สิบหกตัน
กว่าเบิ้งพี่น้องเบิ้งทั้งหน้าดูพุ่นน่ะขนหลายหลายครับทั้งหน้าพี่น้องครับเบิ้ง
หนาตันโพด จ้า
เบิกหมากเผาก็ใหญ่พี่น้องขอกับสองอ้อม
อื
<laughs> ทั้งดังเปิดเปิด
ม
เรียกกันไล่พี่น้องยังมือแรงเนี่ยพุ่นน่ะตัวบักใหญ่ครับเบิ้งเอา อาดเข่าแม่เพิ่นเดินสงอย่างนี้นะเข่า สงอุ้มบาดอีกบ่
จ้า <laughs>
เบิ่งพี่น้องเบิ่งคักๆไทยทั้งพุ่นมันย้อนเสียงพี่น้องมันเห็นบ่คัก ปาดแม่เดียวด้วยครับนี่ตัวนี้แม่เดียว เดี๋ยวสิหมุนนี่เบิ่งอีกรอบนึงพี่น้อง
จ้า
เป็นคลิปนี้เป็นแม่ที่สามเอาเลยพี่น้องพี่น้องก็ค่อยไล่เบิ่งเบิดสุดโตด้วยครับตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ย พวกครับเบิ่งทั้งหางนู้พี่น้องเบิ่งหาง หางยาวหางปุ่มดีดีครับเบิ่งออกนมกับครบซีเต้าอยู่เนาะหน้าเนาะ
จ้าครบจ้าบ่มีตำหนิดอกจ้า
พวกครับเบิ่งปาดความหนาความใหญ่ไหมพี่น้องครับ แม่นี่เดือนหน้าจะห้องเท่าไหร่ครับนี่
แม่นี่ห้องราคาเบาๆห้องสามสิบห้าจ้า
สามสิบห้าคือสามแสนห้าเนาะ
สามแสนห้าจ้า
สามแสนห้าได้ครับแม่
จ้ามาต่อเอา
ท้องได้หกเดือนครับ เป็นลูกลูกซีในท้องเลยพี่น้องครับตัวนี้
ลูกซีในท้อง
นี่ครับเปิดมาคลิปนี่ก็เป็นสามแม่แล้วผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามเบอร์โทรยังครับเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปดเก้าสองห้าสี่ห้าห้าห้าจ้า
ครับออโต้ฟาร์มเนาะ
จ้า
ผู้ใดมักตัวใดในสามตัวนี้ก็โทรมาสอบถามได้ครับแต่ว่าพี่น้องก็รอชมในคลิปต่อไปเราจะเปิดอีกหลายตัวอยู่แม่นบ่หน้า
ค่ะ โทรมาสอบถามได้ตลอด จ้าเปิดอีกจ้าเปิดแม่นางก็มีจ้า
เปิดอีกคือเก่าครับเอาแต่ว่าคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคอยรอติดตามในคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมก็สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ